มอชิมชิสวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ อยู่กับ Gibpuri ในคลิปประชาสัมพันธ์งาน ที จี เอส Big Fest นั่นเองนะคะ หรือว่ากลับมาอีกครั้งกับงานสุดยิ่งใหญ่แห่งปี Thailand Game Show Big Festival สองพันสิบหก นี้นั่นเองนะคะ งานจัดวันที่ เก้า สิบ สิบเอ็ด ธันวาคมนี้ ที่ Royal Paragon Hall ชั้น ห้า สยามพารากอนที่เดิมนั่นเองค่ะ งานนี้ก็มีสินค้า caster มากมายนะคะ มาเลือกซื้อกันได้ที่บูธ Online Station ข้างเวทีกลางเลยค่ะ ซึ่งงานนี้นะคะก็มีสินค้าที่ทาง Online Station นะคะผลิตออกมาเป็นสินค้าของ Gibpuri นั่นเองนะคะ ก็มีพวกหมวก wristband เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็มีพวกสินค้าใหม่อย่างพวงกุญแจ เป้แล้วก็สมุดจดลายใหม่นั่นเองค่ะ ก็อันนี้เป้รู้สึกจะใหม่มากๆเลยนะกิฟก็ว่าจะไปซื้ออยู่สีแดงสดใสสวยงามมากเลยนะ พิเศษนะคะ เข็มกลัด Caster Limited Edition นะคะ มีทั้งหมด สิบสาม ลายให้สะสม หน้าซองจะไม่บอกนะคะว่ามันเป็นลายไหน น้องๆก็ลองมาสุ่มเลือกนะคะ คล้ายๆจับตักไข่ได้การ์ดคล้ายๆแบบนั้นนะคะ แต่อันนี้จะเป็นสุ่มเข็มกลัดนั่นเองนะคะ ว่าจะได้ลายอะไรนั่นเอง ก็ลองมาลุ้นกันนะคะ ก็ หนึ่ง อันก็ ห้าสิบ บาทค่ะ ต่อมานะคะ พลาดไม่ได้กับกิจกรรมสุดพิเศษ Meet and Greet with Caster Presents by Logitech ที่เพื่อนๆน้องๆจะได้ร่วมสนุกกับเหล่า caster กว่า สามสิบ ชีวิตที่หมุนเวียนกันขึ้นมา ทั้งโชว์แล้วก็ battle game กันอย่างสุดมันอย่างใกล้ชิดเลยนะคะที่เวทีกลาง ในวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด ธันวาคมเวลา สิบโมงครึ่งถึงบ่ายสองนั่นเองค่ะ แล้วมาเจอกันนะ และเวลาบ่ายสองครึ่งถึงสี่โมงครึ่งนะคะ ก็อยากจะชวนน้องๆมาร่วมกันทำบุญประมูลสินค้าไอทีกับ Gaming Gear กับพวกเราด้วยค่ะ โดยรายได้ทั้งหมดจะบริจาคให้กับมูลนิธิเด็กโรคหัวใจค่ะ และสุดท้ายนะคะ ก็เป็นตารางการแจกลายเซ็นเพื่อให้น้องๆมาที่งานนะคะ เราก็จะได้รู้ว่าพี่ๆแต่ละคนอยู่แจกลายเซ็นในช่วงไหนบ้างนั่นเองนะคะ โดยโดยช่วงแรกนะคะ ก็จะเป็นแป้ก่อนเลยนะคะประเดิมตั้งแต่เที่ยงถึงบ่ายโมงครึ่งนะคะ แล้วก็ตามด้วยกิฟต์นะคะ ตั้งแต่บ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสองครึ่งนะคะ แล้วก็ตามด้วยไมเซอร์เกมเมอร์นะคะ ก็ตั้งแต่บ่ายสองครึ่งถึงบ่ายสามครึ่งแล้วสุดท้ายก็จะเป็นแป้งยิงยาวเลยนั่นเองค่ะ ก็อย่าลืมมาขอลายเซ็นพวกพี่ๆกันได้นะคะ ส่วนนอกเหนือจากตารางตามนี้นะคะ กิฟก็อาจจะไปเดินเล่นกับเหล่าแก๊ง AjaA หรือเพื่อนๆคนอื่นๆนะคะ ถ้าเจอเวลาอื่นก็ขอได้เหมือนกันนะคะ ก็แต่ว่าช่วงพี่กำลังจะไปกินข้าวนี่ก็เว้นๆนิดนึงนะคะพอดีแบบมีเวลาจำกัดจริงๆ อาจจะแบบไม่ได้กินข้าวอะไรก็เดี๋ยวจะเป็นลมเป็นแล้งเอานะคะก็สุดท้ายนี้ก็ เอ่อ ใครเนี่ยในรูปเนี้ยใช่ฉันเหรอเนี่ย อ่ะเอาเป็นว่าแล้วเจอกันในวันงานนะคะ วันที่ เก้า สิบ สิบเอ็ด นะคะ ส่วนตัวกิ๊บไปวันที่ สิบเอ็ด วันเดียวนะคะ ก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย ก็ค่ะน้องๆแต่ละคนไปวันไหนบ้างก็อย่าลืมเม้นใต้คลิปนะคะ แล้วเจอกันที่งานค่ะ วันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมนะคะ เจอเช้าเลย เย้ บ๊ายบายค่ะ